ตำนานยักษ์วัดแจ้ง กับยักษ์วัดโพธิ์ หลายคนคงเคยได้ยินตำนานกำเนิดท่าเตียนที่เล่าปากต่อปากกันมาว่า บริเวณท่าเตียนอันเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้น เป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพธิ์ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ ยักษ์วัดแจ้งมีสองตนคือ ยักษ์ด้านเหนือกายสีขาวมีชื่อว่าสหัสเดชะ ส่วนยักษ์ด้านใต้กายสีเขียวมีชื่อว่าทศกัณฐ์ ยืนเฝ้าที่ประตูซุ้มยอดมงกุฎทางเข้าพระอุโบสถ วัดอรุณราชวราราม ยักษ์เป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง มีกล่าวถึงทั้งในทางศาสนาและวรรณคดี เป็นความเชื่อของไทยที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ โดยเชื่อว่ายักษ์มีหลายระดับขึ้นอยู่กับบุญบารมี ยักษ์ชั้นสูงจะมีวิมานเป็นทอง มีรูปร่างสวยงาม ปกติไม่เห็นเขี้ยว เวลาโกรธจึงจะมีเขี้ยวงอกออกมา ยักษ์ชั้นกลางส่วนใหญ่จะเป็นบริวารของยักษ์ชั้นสูง ส่วนยักษ์ชั้นต่ำที่บุญน้อยก็จะมีรูปร่างน่ากลัว ผมหยิกตัวดำผิวหยาบ นิสัยดุร้าย จะเห็นได้ว่าในวัดวาอารามต่างๆ มักจะมียักษ์มาประกอบเป็นส่วนหนึ่งของวัดหรือโบราณสถาน ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นยักษ์แบกพระเจดีย์ในวัดพระแก้ว รูปปั้นยักษ์แบกองค์พระปรางในวัดแจ้ง หรือยักษ์วัดโพธิ์เป็นต้น ซึ่งตามตำนานเล่าว่า พระพุทธเจ้าได้เทศสั่งสอนยักษ์ให้ลดทิฏฐิมานะ ยักษ์ที่ได้ฟังและเข้าใจในพระธรรม จึงได้กลายมาเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา หรืออีกในหนึ่งก็หมายถึงผู้แบกสวงสวรรค์ และทำหน้าที่เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองสถูปสถาน และอาคารศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคง และเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา ยักษ์วัดโพมีเพียงสองคู่สี่ตนเท่านั้น คือยักษ์กายสีแดง ยักษ์กายสีเขียว ยักษ์กายสีเทา และยักษ์กายสีเนื้อ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจก หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑป หรือหอไตรจตุรมุขของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ตำนานเรื่องเล่าหลายคนคงเคยได้ยินตำนานกำเนิดท่าเตียนที่เล่าปากต่อปากกันมาว่าบริเวณท่าเตียนอันเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้นเป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ ตำนานกำเนิดท่าเตียนมีอยู่ว่า ยักษ์วัดโพซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดโพและยักษ์วัดแจ้งซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดแจ้งหรือวัดอรุณฝั่งตรงข้ามนั้น ยักษ์ทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งทางฝ่ายยักษ์วัดโพไม่มีเงินจึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้งพร้อมทั้งนัดวันที่จะนำเงินไปส่งคืนเมื่อถึงกำหนดส่งเงินคืนยักษ์วัดโพกลับไม่ยอมจ่ายหนี้เบี้ยวเอาเสียดื้อๆยักษ์วัดแจ้งเมื่อรอแล้วรอเล่าจนทนไม่ไหวจึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทวงเงินคืนแต่ยักษ์วัดโพไม่ยอมให้ ดังนั้นในที่สุดยักษ์ทั้งสองตนจึงเกิดการทะเลาะวิวาทถึงขั้นต่อสู้กัน แต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตมหึมาและมีกำลังมหาศาลของยักษ์ทั้งสองตน เมื่อต่อสู้กันขึ้นจึงทำให้ต้นไม้ในบริเวณนั้นถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนล้มตายลงหมดหลังจากที่เลิกต่อสู้กันแล้วบริเวณที่ยักษ์ทั้งสองประลองกำลังกันนั้นจึงราบเรียบเป็นหน้ากลองกลายเป็นสถานที่โล่งเตียนไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ซึ่งตามตำนานเรื่องเล่าดังกล่าวยังสรุปไม่ได้ว่ายักษ์วัดไหนเป็นฝ่ายชนะ ครั้นเมื่อพระศิวะได้ทราบเรื่องราวต่อสู้กันทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในบริเวณนั้นเดือดร้อนจึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถวัดโพ และให้ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมา ส่วนฤทธิ์จากการสู้รบของยักษ์ทั้งคู่ที่ทำให้ชุมชนละแวกนี้ราบเรียบเป็นหน้ากลอง ทำให้ชาวบ้านพากันเรียกว่าท่าเตียนเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อคาดคะเนจากตำนานการต่อสู้ยักษ์ทั้งสามน่าจะมีขนาดใกล้เคียงกัน หลายคนเลยเข้าใจผิดคิดว่า ลั่นถันนายทวารบาล หรือตุ๊กตาสลักหินรูปทหารนักรบจีนขนาดใหญ่ที่ยืนถือศาสตราวุธเฝ้าซุ้มประตูเข้าออกในเขตพุทธาวาสของวัดพระเชตุพนหรือวัดโพ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามสิบสองตัวนั้นคือยักษ์วัดโพ แต่โดยแท้จริงแล้วยักษ์วัดโพมีเพียงสองคู่สี่ตนเท่านั้น คือยักษ์กายสีแดง ยักษ์กายสีเขียว ยักษ์กายสีเทา และยักษ์กายสีเนื้อ ประติมากรรมรูปร่างเป็นยักษ์ไทย เขี้ยวแหลมโง้ง มือทั้งสองกุมไม้กระบองเป็นอาวุธ ซึ่งทั้งหมดมีลักษณะคล้ายกับยักษ์ในวรรณคดีสำคัญเรื่องรามเกียรติ์ เช่นเดียวกับยักษ์วัดพระแก้ว หากแต่มีขนาดเล็กกว่ามาก เล็กจนสามารถตั้งเก็บไว้ในตู้กระจก หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปได้ ยักษ์วัดพระแก้วในทวารบาลเฝ้าประตูสองตน รูปยักษ์ยืนในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ส่วนประวัติการสร้างเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้มีการโปรดเกล้าให้รื้ออสูรที่ยืนเฝ้าประจำประตูทั้งสี่ประตูของวัดออกไป แล้วนำลั่นถันในทวารบาล หรือรูปตุ๊กตาสลักหิน รูปนายทหารนักรบจีนขนาดใหญ่มาตั้งแทน การนี้ได้โปรดเกล้าให้หล่อรูปยักษ์ปูนปั้นขนาดเล็ก สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จำนวน แปด ตน ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑป หรือหอไตรจตุรมุขทั้งสี่ด้าน ด้านละหนึ่งคู่ เพื่อให้ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาหอพระไตรปิฎก พระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุขใช้เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎก เรียกว่าหอพระไตรปิฎกก็ได้ เมื่อครั้งทำระเบียงมหาเจดีย์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้าให้รื้อซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุขออกไปสองซุ้ม ปัจจุบันจึงปรากฏรูปยักษ์วัดโพเหลืออยู่เพียงสองคู่สี่ตนเท่านั้น คือยักษ์กายสีแดงมีชื่อว่าพญาแสงอาทิตย์ กับยักษ์กายสีเขียวมีชื่อว่าพญามายราบ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ยักษ์กายสีเทามีชื่อว่าพญาขอน กับยักษ์กายสีเนื้อมีชื่อว่าพญาสัทธาสูร ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนซุ้มประตูทางเข้าด้านที่รื้อออกไปสองซุ้มนั้น แต่เดิมเป็นยักษ์มีชื่อว่าสหัสเดชะกับทศกัณฐ์ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และยักษ์มีชื่อว่าอินทรชิตกับสุริยาภพ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร คนโบราณเชื่อว่ายักษ์ที่ยืนเฝ้าซุ้มประตูมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย จึงมีหน้าที่ปกป้องรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีค่าที่อยู่ด้านใน สำหรับยักษ์วัดแจ้งนั้นก็ถือว่าเป็นยักษ์ชื่อดัง ที่ทุกคนรู้จักกันดีจากวรรณคดีสำคัญเรื่องรามเกียรติ์ นั่นคือยักษ์ทศกัณฐ์ ด้านหน้าประตูซุ้มยอดมงกุฎก่อนเข้าสู่พระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง มีพญายักษ์หรือที่เรียกกันติดปากว่ายักษ์วัดแจ้ง ยืนเฝ้าอยู่สองตน รูปร่างเป็นยักษ์ไทยตัวใหญ่ เขี้ยวแหลมโง้ง มีตัวขนาดใหญ่กว่ายักษ์วัดโพ มือทั้งสองกุมไม้กระบองสีขาวเป็นอาวุธ ยืนอยู่บนแท่นมีความสูงประมาณสามวา โดยยักษ์ด้านเหนือกายสีขาวมีชื่อว่าสหัสเดชะ ยักษ์ด้านใต้กายสีเขียวมีชื่อว่าทศกัณฐ์ ยักษ์ทั้งสองตนเป็นยักษ์ปูนปั้น ประดับกระเบื้องเคลือบสีเป็นลวดลายและเครื่องแต่งตัว ของเดิมสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทำหน้าที่เป็นนายทวารบาล ตามคติความเชื่อเทพผู้พิทักษ์รักษาประตู เพื่อให้เทพได้ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการปั้นรูปยักษ์ ยืนในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในเวลาต่อมา จบตำนานยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ